สวัสดีครับ ก็สวยงามครับ ผมแอบกินไปหนึ่งลูกละ ตามความคาดหมายนะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ กรอบเนื้อฟู นุ่มนะครับ หวานขนาดยังไม่สุกนะครับ สียังไม่ออกช็อกโกแลต ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจนะครับ ตามรสชาติ ตามที่ได้กินลูกที่ส่งมาจากเกาหลีนะครับ ก็รสชาติเราอาจจะดีกว่านะครับ ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับ ก็ถูกใจนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ใหม่ สังเกตนะครับ มาแล้วนะครับ ลูกอีกชุดหนึ่ง ดูข้างล่างนะครับ อ่า สวยงามครับ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับ อร่อยนะครับ เริ่มเป็นช็อกโกแลตแล้วนะครับ มาละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ